ไทยพร้อมบวกรอบ 3 ค่ะผบ.เขมรถึงขาสั่นโทรสายตรงเจรจาวุ่นผวาโดนสวนคืนหนักหน่วยรบลุยแล้วค่ะ ไทยพร้อมบวกรอบ 3 ค่ะผบ.เขมรถึงกับขาสั่นค่ะโทรสายตรงขอเจรจาวุ่นอ้างเป็นอุบัติเหตุผวาโดนสวนคืนหนักหน่วยพร้อมรบ RDFX ลุยแล้วค่ะ จากกรณีที่วันนี้ค่ะวันที่ 6 มกราคม 2568 ค่ะทหารกัมพูชาละเมิดหยุดยิงด้วยการยิงปืนคอใส่หน้าเนิน 469 ส่งผลให้กำลังพลได้รับบาดเจ็บ1นายค่ะคือจ่าสิบเอกปรัชญาพิลาชัยตำแหน่งผู้บังคับหมวดปืนเล็กที่1นะกองร้อยทหารราบ 6021 RDF ค่ะมีอาการบาดเจ็บจากสะเก็ดระเบิดบริเวณแขนขวาโดยแพทย์ได้ประเมินอาการเป็นผู้ป่วยระดับเขียวค่ะซึ่งไม่เป็นอันตรายถึงชีวิตล่าสุดกองทัพภาคที่ 2 ได้สั่งเตรียมพร้อมเพื่อความปลอดภัยสูงสุดให้ทุกหน่วยเพิ่มความระมัดระวังในการปฏิบัติภารกิจอย่างเคร่งครัดหลังเกิดเหตุค่ะทหารกัมพูชาละเมิดหยุดยิงยิงปืนคอใส่หน้าเนิน 469 ช่องบกอุบลนะทหารไทยก็โดนสะเก็ดระเบิดบาดเจ็บแต่ไร้รายงานการยิงตอบโต้ค่ะขณะเดียวกันค่ะมีรายงานว่าหลังเกิดเหตุค่ะผบ.หน่วยทหารเขมรได้โทรเจรจาผบ.หน่วยไทยค่ะอ้างว่าเป็นอุบัติเหตุหวั่นทหารไทยยิงถล่มตอบโต้ค่ะซึ่งภายหลังเกิดเหตุค่ะหน่วยในพื้นที่ได้ดำเนินการปฐมพยาบาลเบื้องต้นตามขั้นตอนทางการแพทย์สนามและได้ทำการพยาบาลและส่งกลับผู้บาดเจ็บออกนอกพื้นที่ปฏิบัติการโดยทันทีปัจจุบันค่ะได้นำผู้บาดเจ็บส่งเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลกุดเชียงมุนและได้ส่งต่อไปเพื่อรับการรักษาต่อณโรงพยาบาลน้ำยืนเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะโดยผู้บาดเจ็บมีอาการปลอดภัยและอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดค่ะทั้งนี้สาเหตุของเหตุการณ์ดังกล่าวอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อเท็จจริงโดยหน่วยที่เกี่ยวข้องกองทัพภาคที่ 2 ขอแสดงความห่วงใยต่อกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บและได้กำชับทุกหน่วยค่ะให้เพิ่มความระมัดระวังในการปฏิบัติภารกิจอย่างเคร่งครัดเพื่อความปลอดภัยสูงสุดของกำลังพลและประชาชนในพื้นที่พร้อมทั้งจะรายงานความคืบหน้าให้ผู้บังคับบัญชาและสาธารณชนทราบต่อไปตามลำดับค่ะโดยขอให้ประชาชนเชื่อมั่นว่ากองทัพภาคที่ 2 ยังคงปฏิบัติหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบรอบคอบและยึดมั่นในความปลอดภัยเป็นสำคัญเสมอค่ะอย่างไรก็ตามในส่วนของพื้นที่ยุทธศาสตร์สำคัญอย่างพื้นที่เนิน 350 และปราสาทตาควายค่ะ Facebook คุณวัฒนานานุ่มได้รายงานว่าหลังการยึดคืนแผ่นดินไทยเนิน 350 ปราสาทตาควายแล้วกองกำลังสุรนารีต้องสถาปนาฐานที่มั่นทางทหารที่มั่นคงวางกำลังทหารตลอด 24 ชั่วโมงรวมทั้งสร้างพื้นที่ปลอดภัยที่เนิน 225 แรกๆก็ยังต้องอยู่กันมืดๆเพราะกลางป่ากลางเขาเร่งติดตั้งระบบไฟฟ้าสร้างถนนแม่ทัพเติ่งเลยลงมาตรวจเวลากลางคืนดูสภาพจริงเข้าใจความเป็นอยู่การปฏิบัติงานของกำลังพล หน่วยพร้อมรบ RDFX ค่ะซึ่งพลโทวีรยุทธ์รักษิณแม่ทัพภาคที่ 2ได้เข้าพื้นที่เนิน 225 ตรวจเยี่ยมและติดตามการปฏิบัติภารกิจของหน่วยพร้อมรบ RDFX ของร31 รอในช่วงเวลากลางคืนเพื่อรับทราบสภาพการปฏิบัติงานจริงสภาพความเป็นอยู่และความพร้อมของกำลังพลในการปฏิบัติการค่ะพร้อมทั้งยังบอกว่าทัพภาค 2ค่ะได้มีการปรับโฉมเนิน 350 ตาควายค่ะตัดถนนคอนกรีตเส้นทางส่งกำลังบำรุงแม่ทัพภาคที่ 2 เผยเตรียมสร้างสะพานกระเช้าบ้านพักทหารอยู่ยาวชั่วกาลปวสานบนแผ่นดินไทยโดยพลโทวิรยุทธ์ค่ะได้เยี่ยมกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ดูแลเนิน 350 และปราสาทตาควายก็สร้างขวัญกำลังใจให้กำลังพลที่ปฏิบัติภารกิจในพื้นที่เสี่ยงภัยที่เป็นกำลังพลหลายหน่วยนะจากกองทัพภาคที่ 1 และก็ตรวจติดตามเรื่องความเป็นอยู่ในพื้นที่โดยเฉพาะกลางคืนอากาศเย็นสิ่งอำนวยความสะดวกไฟฟ้าที่พักพร้อมกำชับให้ผู้บังคับหน่วยดูแลความเป็นอยู่ของกำลังพลให้ดีที่สุดพร้อมบอกกับกำลังพลว่าพระอาจารย์วัดท่าสุงจะมาช่วยสร้างสะพานกระเช้าให้จะได้ปฏิบัติหน้าที่ได้สะดวกขึ้นค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็